วันนี้นี่พามาดูดอกไม้ในสวนนี้นะคะ นี่ peony หอมมาก หอมเหมือนชมพู่มะเหมี่ยว อันนี้ English Lavender นะคะ กลิ่นเขาจะหอมกว่าลาเวนเดอร์ทั่วไปอ่ะมันจะออกหวานนิดนึง มีหลายสิ่งอย่าง อันนี้เป็น lupine ซึ่งจริงแล้วมันไม่มีกลิ่นนะแต่ใน Jo Malone เคยเอามาทำกลิ่น lupine ที่เคยดมมาไม่มีกลิ่นอ่ะ ดอกไม้เพียบ พาไปดู อันนี้เขาจะเป็นเม็ดแล้ว นี่ก็ lupine เหมือนกันค่ะ อีกสีหนึ่ง แต่นี่เขาจะเป็นเม็ดละ ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง ไม่รู้จักชื่อ อันนี้คล้ายๆคาร์เนชั่นน่ะ ซึ่งเขาจะมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ หน้าตาคล้ายคาร์เนชั่นเลย มีหลายสี อันนี้ไฮเดรนเจีย แต่ว่ายังไม่บาน เดี๋ยวถ้าบานคงสวยอะเพราะว่าดอกเยอะมากๆ แล้วนี่ก็มี Peony อีกต้นหนึ่งทั้งหมดมี3ต้น ปลูกกันคนละที่2ที่ <laughs> ปลูกมั่ว อันนี้ lupine เป็นเม็ดแล้วนะคะ จากดอกเสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นเม็ด แล้วตรงนี้จะเห็นว่าบ้านนุ้ยลาเวนเดอร์เยอะมากรอบนี้ ลาเวนเดอร์หมดเลย เยอะมาก ไม่เคยนับว่ามีกี่สิบต้น แต่เดี๋ยวจะพาไปดูต้น Angel trumpet ที่นุ้ยชอบมากๆนะคะ รู้สึกภาษาไทยคือดอกลำโพง อันนี้เขายังเด็กอยู่ ดอกเลยยังไม่ค่อยใหญ่ ยาวแค่นี้กี่ฟุตอะ เกือบ10นิ้ว ยาวถ้าเกิดเต็มที่เนี่ยนึกว่าเขายาวได้ฟุตหนึ่งค่ะ ก็จะหอมเหมือนกันโดยเฉพาะตอนกลางคืน ดอก โอ้กำลังจะออกดอกอีกแล้ว ดีใจจัง โอเค พามาดูสั้นๆแค่นี้ อ๋อ พาไปดูต้น Nectarine กำลังเห่อ อันนี้ไม่ใช่ Nectarine ต้นอะไรไม่รู้แต่อร่อยมาก แต่ว่าจะพาไปดู Nectarine เพราะว่าหนูชอบกลิ่น Nectarine แล้วก็ชอบทาน Nectarine มาก นี่ อันนี้ยังจิ๋วหลิว ท่าทางจะแกรน นี่ Nectarine แดงมาก เพิ่งปลูกปีนี้ค่ะ ซื้อมามันก็ต้นใหญ่แล้วพาพร้อมลูกเลย ดีใจ นี่ Nectarine มีหลายลูก แล้วก็พาไปดูต้นแอปเปิลดีกว่า แอปเปิลปีนี้แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าลูกเยอะมาก นี่ดู คือเยอะมากจริงๆอ่ะ น่าจะเป็น100ลูกอ่ะ เยอะมาก ทั้งต้นนี่คือก้านเดียวอะ ก้านเดียวแต่แบบลูกเยอะมาก เดี๋ยวพอเยอะๆสงสัยต้องเอาอะไรมาช่วยเขาค้ำก้านนี้เป็นก้านที่ผลผลิตเยอะมาก ก้านอื่นยังไม่ได้เยอะมากเท่าก้านนี้นะคะ ก้านนี้นี่แบบ เยอะจริงๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการตัดต่อกิ่ง ไม่รู้เรียกถูกป่ะ คือแต่ละกิ่งก็จะเป็นแต่ละพันธุ์ไปค่ะ จะเห็นว่ามีแท็บ นี้เนาะ แล้วบ้านนี้ก็มีต้นแพรด้วย <laughs> อู้ปีนี้มีหลายลูกเหมือนกันยังเล็กอยู่ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยอันนี้ลูกเขา ขี้ นี่ก็ดอกไม้อีกแล้ว แอบรกนิดหนึ่ง มีต้นเชอรี่ด้วยค่ะ แต่ว่าเชอรี่ ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมองไม่เห็น แทบจะไม่เห็นลูกเลย มันร่วงหมด อันนี้เป็น foxglove เป็นดอกไม้อันหนึ่งที่นุ้ยชอบมาก เพราะว่าสวย จะเห็นว่าต้นนี้สูงมากอะ สูงกว่าตัวนุ้ยอะนุ้ยสูงแค่150อันนี้น่าจะประมาณ170เซนอะก้านนี้ยาวมาก มองไม่เห็นลูกเชอรี่เลย มีไหมเนี่ย อ๋อ นี่เห็นหนึ่งลูกสีเขียวอยู่ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ลาเวนเดอร์อีกแล้ว ลาเวนเดอร์เยอะมากจริง อ๋อ ตัวใต้ต้นนี้ foxglove เพียบ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ bye